Siamrath สัปดาห์วิจารณ์สัปดาห์นี้จะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ปณิธาน วัฒนายากร ท่านเป็นนักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงค่ะ จะสะท้อนมุมมองของต่างชาติว่าจับตาการเลือกตั้งของไทยอย่างไรนะคะ และจะมีภาพจำใดที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งที่จะมาถึง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่หลายๆฝ่ายกังวลกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ อาจารย์คะการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ค่ะต่างชาติให้ความสำคัญและจับตาการเลือกตั้งของไทยมากน้อยแค่ไหนและอย่างไรคะในมุมมองของอาจารย์ค่ะ
ครับ โดยทั่วไปก็ได้รับความสนใจพอสมควรนะครับ ด้วยเหตุผลหลายอย่างแต่ก็ไม่ใช่จะ สนใจมากมายเหมือนกับบางประเทศที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือว่ามีผลประโยชน์มากๆให้กับ นานาชาตินะครับแต่ว่าที่สนใจก็เพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศขนาดกลาง
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจก็ในลำดับสัก20นะครับ ต้นกลุ่ม20ที่
ค่ะ ค่ะ
มีอิทธิพลต่อโลกนะครับและที่สำคัญประเทศไทยเป
อืม็
นที่ท่องเที่ยว นะครับเป็นที่ที่คนชอบมานะครับพักผ่อนแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหานะครับจะเลือกตั้งจะเป็นรัฐบาลอะไร
อืม ค่ะ
การท่องเที่ยวอย่างที่เราเห็นก็เดินหน้าอยู่ปกติอยู่แล้วแต่ว่าที่สนใจเพราะว่ามีมหาอำนาจ
ค่ะ
2-3 กลุ่มที่จะได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์จากการเลือกตั้งก็คงมีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็คงสนใจแล้วก็พยายามที่จะโน้มน้าวชักจูง
ค่ะ
นะครับจริงๆโดยกฎหมายระหว่างประเทศนี่ก็ถือว่า ไม่สามารถแทรกแซงการเมืองของแต่ละประเทศแต่ว่าเราก็ทราบกันนะครับ แฟนคลับของรายการที่ติดตาม
ค่ะ
เรื่องต่างประเทศก็คงจะทราบกันว่ามหาอำนาจก็แทรกแซงประเทศอื่นๆเป็นประจำเพื่อผลประโยชน์ของเขานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสนใจในระดับหนึ่งนั่นคือประเด็นแรกนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือตัวบุคคลก็สนใจว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนานกว่าปกติเมื่อเปรียบเทียบกับถัวเฉลี่ย3
อืม
ปีกว่า ที่เราเคยมีรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีนะครับก็แล้วก็ยังสามารถที่จะนำเสนอตัวเองที่จะไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประชาชนจะเลือกหรือไม่นั้นก็ต้องรอดูผลนะครับก็ทำให้เราสนใจคล้ายๆกับตุรกี
อืม ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็อยากจะไปต่อสมัยที่3นะครับแล้วก็เป็นแหล่งผลประโยชน์ของมหาอำนาจหลายขั้วนะครับสนิทกับรัสเซียด้วยสนิทกับสหรัฐด้วยนะครับตุรกีตอนนี้ก็แผ่นดินไหวมโหฬารคนเสียชีวิตเป็นหลายหมื่นแล้วนะครับ
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
30,000 กว่าอันนี้ก็ทำให้คนสนใจประเทศไทยในระดับหนึ่งโดยเฉพาะประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่เป็นมหาอำนาจแล้วก็ประเทศในภูมิภาคเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศในอาเซียนก็จะสนใจ เหมือนเราสนใจการเมืองการเลือกตั้งในมาเลเซียครับเพราะมันมีเรื่องได้เรื่องเสียกันอยู่อย่างเช่นเรื่องภาคใต้เรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า
ค่ะ
ไม่ขาดแฟนคลับนะครับประเทศไทย แล้วก็
อืม
คงจะมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการ นะครับโต้กันไปกันมาอย่างที่เราเห็นในโลกออนไลน์โลกสมัยใหม่อยู่พอสมควรครับคุณจินดาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์ที่อาจารย์หยิบยกขึ้นมาพูดถึงก็คือในส่วนของตัวบุคคลก็คือท่านนายกรัฐมนตรีค่ะตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากปี 2562 เพราะว่าท่าน เสนอตัวที่จะไปต่อนะคะแต่ว่าในฐานะนักการเมืองเต็มตัวค่ะตรงนี้จะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นให้กับบรรยากาศในการที่เราจะถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นไหมคะ
ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับสำคัญแต่ว่าต่างประเทศ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคุณจินดาคงทราบนะครับเขาชอบความแน่นอนเขาชอบความต่อเนื่องโดยเฉพาะนักลงทุนโดยเฉพาะผู้ที่จะมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สร้างโรงงานนะครับคนที่จะมาค้าขายกับประเทศไทย ทางฝั่ง
ค่ะ
ตะวันออกของการ EEC เขาต้องการรู้ว่า
ค่ะ
คนเดิมยังจะอยู่อีกไหมนะครับ
อา
ถ้าคนเดิมไม่อยู่นโยบายยังจะอยู่อีกไหม ที่เปิดกว้างเข้ามาลงทุนกฎหมายหลายฉบับที่ออกไปแล้วอย่างเช่นทำประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ อืมค่ะ
ของการต่างประเทศสมัยใหม่เนี่ยยังจะเดินหน้าไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
นโยบายเปิดรับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจะเหมือนเดิมไหมนะครับ
อืม
ถ้าเปลี่ยนแปลงอย่างเวียดนามเนี่ยว่ากันว่านายกรัฐมนตรีที่จำเป็นต้องลาออกเพราะถูกบีบให้ออกเนี่ย ก็เป็นคนที่เปิดกว้างต่อโลกทุนนิยมคนใหม่มาเนี่ยไม่เปิดกว้างเลยตอนนี้นักลงทุนก็ปั่นป่วนนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เขาก็อยากจะรู้นะครับนอกจากเรื่องตัวบุคคล
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นอีกประเด็นนะครับว่าทหารจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยอดีตทหารนะครับไม่ใช่ทหารแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้ไม่ใช่ทหารแล้ว
แบบอินโดนีเซีย
ค่ะ
ที่เคยมีอดีตทหารมาเล่นการเมืองตั้งนานเกิดปฏิวัติรัฐประหารบ่อยแบบเกาหลีใต้เมื่อเราสมัยเด็กๆมีปฏิวัติรัฐประหารบ่อยแบบไต้หวันแบบลาตินอเมริกาหลายประเทศและในสุดทหารก็
อืม ค่ะ
อดีตทหารก็เข้าสู่การเมืองแล้วก็เริ่มเป็นประชาธิปไตยในรูปแบบ เสรีนิยมมากขึ้นในประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นไหมเขาก็คงจะจับตาดูประเด็นพวกนี้ด้วยนะครับจะเกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
ไอ้ภาพคุ้นตาอย่างที่เราเห็นในการประชุม
อืม
อาเซียนซัมมิตที่ล่มไป นะครับเมื่อหลายสิบปีก่อน10 กว่าปีก่อนแล้วก็ภาพคุ้นตาใหม่ในการประชุมเอเปกที่เข้มแข็งเนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาก็อยากจะรู้ว่าเลือกตั้งมันจะเปลี่ยนอะไรกลับไปแบบเดิมหรือมันจะเดินหน้าต่ออย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะเป็น2อย่างค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าในส่วนของนโยบายจะเปลี่ยนแปลงไหมอย่างเช่นอย่างซาอุดิอาระเบียค่ะหลายปีเลยทีเดียว30ปีถูกไหมคะที่เราเพิ่งเปิดใหม่ตรงนี้นี่น่าสนใจไหมคะอาจารย์เขาจะต้องจับตาเราเป็นพิเศษไหมคะ
ครับครับผมคิดว่า
อืม เพราะเราเพิ่งไปเปิดสัมพันธ์อืม
ใช่ครับแล้วก็เราก็ยกระดับความสัมพันธ์กับมาเลเซียอย่างที่เราเห็นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
บรรยากาศดีมากนะครับ
อืม
กับจีนก็ไม่ใช่จะไม่ดีนะครับดีพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ตัวบุคคลของเราสนิทกับ ผู้นำระดับสูงสุด ที่เป็นกลุ่ม Politburo นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
คุ้นเคยกันนะครับ ทางสหรัฐก็เป็นเพื่อนเก่านะครับมีปัญหาระหองระแหงแต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
อือฮึ
แล้วก็ในยุโรปก็จัดลำดับให้เรานิตยสารในยุโรปจัดลำดับให้เราว่ามีประชาธิปไตยที่ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
นอกเหนือจากดัชนีน่าเที่ยวน่าลงทุนค่าใช้จ่ายถูก
ค่ะ ค่ะ
คนไทยนะน่ารักเป็นมิตรแล้วเนี่ยก็มีดัชนีทางด้านการเมือง ที่ดีขึ้นนะครับประชาธิปไตยแต่ดัชนีทางด้านการแข่งขัน
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าดัชนีน่าลงทุนอาจจะยังไม่ดีมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เขาจะสนใจว่าเอ๊ะรัฐบาลใหม่มาน่าจะมีบรรยากาศดีกว่านี้ไหม
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับอย่างน้อยๆแบบเดิมก็ดีแต่แบบใหม่น่าจะดีขึ้นไหมจะเปลี่ยน
อือฮึ ค่ะ
ไปเป็น คนที่ มีการตอบรับจากนานาชาติมากขึ้นไหมอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะอาจารย์หยิบยกเรื่องของการประชุมเอเปกที่ผ่านมาค่ะภาพของการที่บริหารการจัดการการประชุมค่ะแล้วก็ในส่วนของที่ผ่านมาตลอดนะคะที่รัฐบาลทำมาเนี่ยค่ะจะมีผลและสร้างเครดิต มากขึ้นไหมคะอาจารย์
ครับครับภาพจำเก่าใช่ครับ
เพราะว่า แน่นอนว่าก็จะมีใช่ค่ะอาจารย์ภาพจำเก่าก็จะมีอย่างที่อาจารย์บอกและภาพจำใหม่อย่างการประชุมเอเปกที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็มีความพยายามที่จะนำเสนอในแง่มุมในเรื่องของการเมืองบนท้องถนนควบคู่ไปกับการประชุมเอเปกที่รัฐบาลพยายามที่จะนำเสนอด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับที่จริงการประชุมนานาชาติเดี๋ยวนี้ก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มเห็นต่างคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับการค้าเสรีนิยมแบบสุดโต่งโลกาภิวัตน์แบบไม่รักโลกหรือสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการใช้พลังงานที่ไม่สมดุล
ค่ะ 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 อืม
นะครับไม่หมุนเวียนไม่สีเขียว
ค่ะ อืม
นะครับการบริโภคแบบสุดโต่งเนี่ยต้องเปิดพื้นที่กับเขาแสดงจุดยืนแล้วก็น้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อไปคงต้องจัดเวทีคู่ขนานจริงจังกว่านี้ซึ่งเราก็เคยเริ่มจัดืมาแล้วให้กับภาคประชาสังคมที่หัวหินที่ชะอำ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ ม
แต่ใช่ครับใช่ครับ การประชุมนานาชาติส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการประชุมของรัฐบาล
ค่ะ
ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
มาตรการรักษาความปลอดภัยเยอะนะครับ
อืม อืม
เป็นใช้คนเป็นพันเป็นหมื่นนะครับผู้นำมาประชุมกันในสิ่งที่จริงๆตกลงกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคณะทำงานระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวงอธิบดีทำงานกันมาตลอดปีมาถึงผู้นำก็มาโบกมือสวยมากยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม อือฮึ
แล้วก็จับไม้จับมือในบางกรณีในเอเชียในใส่เสื้อแปลกๆจับไม้จับมือแปลกๆมีการไปเล่นกอล์ฟมีการไป
อือฮึ
ทำอะไรร้องเพลงบรรยากาศชื่นมื่นเป็นมิตรก็ดีนะครับแต่ว่าคนก็สงสัยว่าเขาได้อะไรในกระเป๋าบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ทุนกลุ่มผูกขาดเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงในการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ทุกปีดาวอสก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ของผู้นำเศรษฐกิจเอกชนโลกเนี่ยคนก็ตั้งคำถามอยู่เรื่อยผมก็เคยไปนะครับก็มียักษ์ใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ
ในด้านพลังงานไฟฟ้าทางด้านออนไลน์อินเทอร์เน็ตไปทุกปีแต่เดี๋ยวนี้คนตั้งคำถามเยอะมากว่าเอ๊ะแล้วทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเขาก็จะมาชุมนุมมาประท้วงมาแสดงจุดยืนก็ต้องจัดเวทีให้เขา
อืม
สองถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเชิญเขาเข้ามาเลยซึ่งประเทศไทยเนี่ยพยายามอยู่แล้วก็
ค่ะ อืมอืม
แต่อย่างน้อยๆก็จัดให้เรียบร้อยขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพจำเก่าที่ว่าวุ่นวายมากการประชุมใหญ่ๆนานาชาติต้องล่มต้องปิดกลางคัน
อืม อืมอืม
มันลบยากครับคุณจินดาครับกว่าจะลบได้เนี่ยต้องใช้การประชุมใหม่ๆอย่างเช่นที่เราเป็นประธานอาเซียนเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีก่อน นะครับ
ค่ะ
และจะต้องผลิตผลงานออกมาด้วย แล้วก็
ค่ะ
การประชุมเอเปกเมื่อเร็วๆนี้นะครับเพื่อให้โลกได้จำใหม่ว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพลินมี
ค่ะ ค่ะ
หลายหลายเวทีที่เรามีโอกาสนะครับเพราะบรมราชาภิเษกอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งงานซึ่งคนก็ ดูกันพอสมควรนะครับ
ค่ะ
นอกจากงานสงกรานต์งานปีใหม่ของไทย ฟูมูลปาร์ตี้ทั้งหลายแหละ
อืม
นะครับ ข้อดีก็เยอะนะครับข้อเสียก็มี
ค่ะ
ในแง่ของงานรื่นเริงที่นักท่องเที่ยวเขาประสบกับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าประเทศไทย ถูกมองด้วยสายตาถูกจัดอันดับดีขึ้นเยอะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจการเลือกตั้งถึงได้
ค่ะ
น่าสนใจตามขึ้นมาด้วยตามเรื่องเหล่านี้แต่ไม่ใช่ว่าจะสนใจมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่จะบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ว่าเอเปกที่ผ่านมาเนี่ย2022เนี่ยนะคะสร้างภาพจำใหม่ให้ไทยขนาดแบบพลิกเลยได้ไหมคะ ภาพจำใหม่ขนาดแบบพลิกเลยไหมคะ
ครับครับครับก็สำหรับคนทั่วไปนะครับสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ติดตามเรื่องเมืองไทยมากมายคนที่ติดตามเรื่องเมืองไทยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าหลายปีผ่านไปการชุมนุมก็ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
ดุเดือด เลือดตกยางออกนะครับเสียชีวิตไปแบบในอดีต
ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ประเด็นก็เข้มข้นขึ้นไม่ได้น้อยลงแต่ว่าก็มีวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจัดการใหม่ๆภาพจำตรงนั้นก็ดีขึ้นนะคุณจินดาครับแล้วก็ อีกภาพจำนึงก็เริ่มดีขึ้นนะครับอย่างเช่นว่า
ค่ะ
เอาละประชุมเรียบร้อยดีนะครับเอาละไม่มีระเบิดศาลพระพรหมอย่างที่เคยเป็นนักท่องเที่ยวเสียชีวิตเอาละไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่น่ากลัวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าผลการประชุมเนี่ยมันได้อะไรบ้าง นะครับ
อืม
คือประชุมเรียบร้อยก็ดีครับประชุมสงบก็ดีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีระเบิดอยู่ใกล้ที่ประชุมอย่างที่เคยเกิดขึ้นก็ดีนะครับ
ค่ะ
กลุ่มขบวนการต่างๆที่พยายามอ้างว่าเขามาวางระเบิดในช่วงมี งานประชุมนานาชาติก็ไม่มีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
เนื้อการประชุมเนี่ย
อืม
นะครับอย่างเช่นเอเปกเนี่ยเราได้ผลักดันเรื่องประเด็นพลังงานหมุนเวียนพลังงานสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง
BCG ค่ะ
BCG
ค่ะ
ซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศเขาก็บอกว่าเขาสามารถทำได้เขายกประเด็นนี้ติดปากติดหูคนติดตาคน
ค่ะ อืม
ทั้งที่หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยก็ว่ากันว่าพื้นฐานยังไม่ได้เข้มแข็งเรื่องนี้ แต่ก็ผลักดันได้แล้วก็กลายเป็นประเด็นใหม่พูดกันคึกคักเขาบอกไอ้นี่เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ใช่ภาพจำเดิมว่าจัดได้เรียบร้อยแต่จัดแล้วมีสาระครับคุณจินดาครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นค่ะอาจารย์ถ้าในแง่ของต่างประเทศเนี่ยโอเคเราสร้างภาพจำใหม่แล้วก็ในแง่ความมั่นคงล่ะคะอาจารย์การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะในรอบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าจะเกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองหรือว่าอะไรที่ทำให้เราได้ภาพใหม่ๆเป็นภาพจำใหม่ไหมคะอาจารย์
ในแง่ของ การเปลี่ยนไปของผู้มาลงคะแนนคนรุ่นใหม่ๆที่มีการจัดระบบนะครับมีการรองรับพรรคการเมืองใหม่ๆนี่ก็ถือว่าก็ดีกว่าหลายประเทศนะครับแต่ดัชนีเราในภาพรวมก็ดีขึ้นเยอะในช่วงปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นก็อาจจะดูทรงๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่การเปิดกว้าง มากขึ้นให้พรรคการเมืองมีกิจกรรมมากขึ้น นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ของสื่อ นะครับให้มีข้อจำกัดน้อยลง ก็ดีนะครับแล้วทำให้ในภาพรวมบรรยากาศก็ถือว่า ไม่ได้แย่ไปกว่าหลายประเทศแล้วก็ดีขึ้นด้วยซ้ำแต่ก็ยังมีกฎเกณฑ์กติกาบางอย่างที่บางฝ่ายมองว่าไม่ค่อยเป็นธรรมไม่ค่อยที่จะ
ค่ะ
เป็นไปตามสากลนิยมหรือว่าตะวันตกนิยมหรือว่าฝรั่งนิยม
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรือพูดง่ายๆว่าอเมริกันนิยม
อืม
อังกฤษนิยมทั้งที่อเมริกันอังกฤษนี่ก็ ดัชนีประชาธิปไตยตกลูดเลยนะครับย่ำแย่ไปเยอะ
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนตัวรัฐบาลบ่อยแล้ว
อืม ค่ะ
รัฐมนตรี อังกฤษจำกันไม่ได้แล้วนะครับของอเมริกันก็บุกเข้าไปในรัฐสภาอเมริกัน
อือฮึ
นะครับเสียชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ
ของเราบุกไปหลายรอบเขายังไม่ได้เสียชีวิตในสภาเลยของเขาเสียชีวิตในสภาเลย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นคดีความกันมาดำเนินคดีประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีนะครับฉะนั้นโดยทั่วไปก็ถือว่า
ค่ะ
เราก็ยังมีเรื่องต้องปรับปรุงแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ
ก็ทำให้เห็นปรากฏการณ์ของการ
ค่ะ
มา สมัครเข้าไปสู่สนามการเลือกตั้งของอดีตทหาร ของคนรุ่นใหม่นะครับของภาคประชาสังคมในหลายรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็น ผู้นำมูลนิธิที่เคยทำประโยชน์ต่างๆก็เข้าสู่ระบบการเมืองแต่ที่ถอนตัวไปก็มีนะครับอดีตอาจารย์ที่
อืม ค่ะ
บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ลงเลือกตั้งแล้วเพราะมันหนักก็มีนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คึกคักพอสมควรแล้วก็
อืมๆ ค่ะ อืม
มีพรรคการเมือง ถือว่าไม่น้อยแม้ว่ากติกามองกันว่าเอื้อให้กับพรรคใหญ่มากกว่า นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ อาจจะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมประชาธิปไตย
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้เราได้ คิดกันว่าจะเลือกอะไรแล้วก็มีระบบที่จะเลือกตัวบุคคลก็ได้เลือกพรรคการเมืองก็ได้
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีระบบ
อือฮึ
ที่คอยประคับประคอง อย่างเช่น ที่วุฒิสภาชั่วคราวนะครับต่อไปก็อาจจะไม่มีก็ทำให้การเปลี่ยนผ่านเหล่านี้
ค่ะ
ในต่างประเทศก็ถือว่าซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนบางประเทศที่มีการเลือกตั้งแบบสัดส่วนคะแนนแบบ
ค่ะ
หลายรูปแบบที่เราเองก็ตามลำบากที่เยอรมันที่นิวซีแลนด์ ในอีกหลายประเทศแต่เราก็มีระบบสัดส่วนที่ซับซ้อนไม่เบานะครับต่างประเทศก็อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ถือว่าง่ายขึ้นนะครับ
อือฮึ
ระบบสัดส่วนผสมต่างๆก็ง่ายขึ้นการคำนวณสูตรสสที่มาจากพรรคการเมืองมาจาก
ค่ะ
การลงคะแนนของประชาชนโดยตรงที่เลือกพรรคไม่ได้เลือกคนก็ ดูน่าจะ น่าสนใจมากขึ้นนะครับก็คาดกันว่าคราวนี้ ความคึกคักก็น่าจะมีไม่น้อยนะครับแล้วก็จะทำให้ภาพรวม
ค่ะ ค่ะ
การเลือกตั้งของไทยเนี่ย เป็นที่น่าสนใจให้กับต่างประเทศให้กับนักลงทุนในระดับที่สูงขึ้น นะครับกว่าในอดีตนะครับถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเราซึ่งเขาก็จะเลือกตั้งเหมือนกัน
ค่ะ อืมๆ
นะครับ
ค่ะ
หลายประเทศก็ยังรู้สึกเป็นกังวลมากกว่าเรานะครับ อัน
อืม
นี้ก็ถือว่า หลายฝ่ายก็คงช่วยกันทำงาน นะครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เร็วขึ้นหน่อยให้ทันใจคน ที่ใจร้อนสมัยใหม่มากขึ้นเพราะว่าหลายคนก็เดือดร้อนครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะทำไมยังมีความกังวลของอดีตนายกรัฐมนตรีบางคนค่ะว่าอาจจะไทยเราอาจจะกลับไปสู่การรัฐประหาร
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลายท่านหลายคนที่เคยทำนายว่าจะไม่มีรัฐประหารแล้วก็กลับมาอีกในอดีตก็มีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
โดยถัวเฉลี่ยในสมัยก่อนอย่างที่ได้เรียนก็3
ค่ะ
ปีกว่า นะครับก็ถือว่ามาอายุไม่ยืนยาวเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่ากลุ่มพลังอำนาจทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เป็นกลุ่มพลังดั้งเดิมอย่างเช่นกลุ่มข้าราชการ นะครับกลุ่มฝ่ายทหารตำรวจ นะครับกลุ่มทุนใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีพลังมากนะครับภาคประชาชนมีพลังมากขึ้นก็จริง คนรุ่นใหม่มีพรรคการเมืองที่เขารักเขาชอบ
ค่ะ
มาแล้วแล้วก็แม้แต่ภาคใต้บ้านเกิดผมนะครับคุณจินดาก็ยังมีพรรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่มาจากพื้นฐานของคนภาคใต้จริงๆ ทางด้านวัฒนธรรมทางด้านศาสนา
อืม ค่ะ
คนในพื้นที่ก็เข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็เลือกตั้งคราวนี้ก็คาดกันว่าเขาก็คงได้หลายที่นั่งอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็ยัง มาจากความเป็นกังวลว่ากลุ่มเดิมๆพลังอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
พลังที่เคยทำให้เกิด รัฐประหารก็ยังมีอยู่นะครับเพียงถึงแม้ว่าจะน้อยลงแล้วก็ดูตัวบุคคลแล้วเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะรัฐประหารเนี่ยบางทีเราเห็นตัวบุคคลชัดเจน นะครับเห็นผู้นำของเหล่าทัพและจริงๆเหล่าทัพเนี่ยหลายคนคงทราบว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับมีการปรับโครงสร้าง
อืม ค่ะ
ในรูปแบบใหม่นะครับซึ่ง การศึกษาเรื่องนี้น้อย นะครับมีการแยกส่วนงานของทหาร
อืม
นะครับงานทหารอาชีพก็จะไปด้านหนึ่งนะครับ ทหารที่รองรับภารกิจพิเศษก็จะไปในอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะแยกแยะกันพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคนรุ่นใหม่
ค่ะ
มีทุกที่ครับ ของคุณจินดาในที่ทำงานก็มี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ของมหาวิทยาลัยก็มีนะครับของทหารก็ต้องมี
อืม
นะครับคนรุ่นใหม่ในแวดวงทหาร
ค่ะ
ต่างๆก็คงคิดคนละอย่างกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่ท่านอดีตนายกหรือผู้ใหญ่บางท่านเป็นกังวลก็อาจจะมาจากพื้นฐานเก่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใหม่ๆไปดูลงไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะเปลี่ยนไปโดยเฉพาะมันมีอีกเรื่องนึงฮะ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ว่าจะออกมายังไงนะครับ
ค่ะ
มันจะมี กลไกมีเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้สามารถเดินหน้าต่อได้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในอดีต นะครับ
อืม
ไอ้นั่นก็คือยุทธศาสตร์ชาติ
น่าสนใจค่ะ
ครับ
อ๋อ
คือคนไม่ได้ให้ค่ามาก
ยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี
ครับ ใช่ครับคนก็มองว่าเอ๊ะอันนี้มันมาจากคนที่อายุมากคิดอะไรแปลกๆแต่จริงๆประเทศที่เขาบังคับวิถีให้เดินไปข้างหน้าอย่างสำเร็จเป็นประชาธิปไตยแบบเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ อืม อืม
ที่ดีอย่างเช่นเกาหลีใต้ไต้หวันแม้แต่สิงคโปร์อังกฤษมาเลเซียนี่มียุทธศาสตร์ชาติหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บังคับวิถีให้กับไม่ใช่หน่วยงานของรัฐอย่างเดียวนะครับภาคเอกชนด้วยเดินไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ของเราเอง20ปีเราก็อยากจะออกจากกับดักที่เราเรียกว่า
อืม
รายได้ปานกลางคือรายได้ไม่เพิ่มสักที
ค่ะ
ประชาชนก็ไม่ได้มีเงินมากขึ้นเต็มที่สักที นะครับ
ค่ะ
ถ้าบังคับวิถีให้ทุกคนไปในทางเดียวกันก็อาจจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นมาเลเซียกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม
เพิ่นว่ามาเลเซียอาจจะลืมพัฒนาการเมืองทำให้กลับไปติดหล่มการเมืองแต่ว่าเศรษฐกิจเข้าไปเป็นประเทศพัฒนาแล้วประเทศแรกในโลกมุสลิมนะครับเขาบังคับวิถี10ปีแรกยุทธศาสตร์ชาติเขาไม่ได้ผลเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า10 ปีที่2เนี่ยทะยานไปข้างหน้าเลย
อืม
ที่ไม่ได้ผลเพราะเขาเอาราชการไปคุมราชการเขาก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแต่ก็ยังเป็นปัญหานะครับอย่างเช่นเราอยากจะจัดระเบียบชายแดน
ค่ะ
อยากจะจัดกระทรวงทบวงกรมร่วมกับมาเลเซียเขามีหน่วยงานประมาณ20กว่าหน่วยงานดูแลเรื่องภาคใต้ของเราภาคเหนือของเขาอยู่ก็ไม่รวมกันครับแยกกันหมด
ค่ะ
กรมศุลนะครับตรวจคนเข้าเมืองนะครับสันติบาลแยกกันหมดเหมือนกับเรา
อืม
ในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่มีกลุ่มงานความมั่นคงจริงๆจังๆท่านนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมต้องการมาจัดระเบียบตรงนี้ก็ยัง
อือฮึ
ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย นะครับ
อืม
เราเริ่มเห็นว่า หน่วยงานเนี่ยเอาจริงเอาจังมีตัวชี้วัด นะครับ มีการควบคุมกำกับการใช้จ่ายเป็นการใช้จ่ายในภาพรวมใน6ด้าน ด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจด้านทรัพยากรบุคคลด้านสิ่งแวดล้อมด้านการศึกษา เป็นต้นนะครับด้านเหล่านี้ด้านการสามารถในการแข่งขัน ทำให้เริ่มเดินไปข้างหน้าเพราะว่ามันมีตัวชี้วัดที่ต้องวัดอย่างจริงจังถึงแม้ว่าเขาจะขอผ่อนผันปรับตัวชี้วัดไปบ้างและมีกลไกหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้คือประชาชนสามารถเข้ามาควบคุม
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาใช้ยุทธศาสตร์ชาติในการบังคับวิถี ให้กับท้องถิ่นตนเองให้กับพื้นที่ตัวเองได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ฟ้องร้องก็ได้นะครับ
อืม อืมอืม
ฟ้องร้องไปยังสภาไปยังปปช.ก็ได้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานราชการไม่ทำตามแผนชาติไม่ทำตามแผนยุทธศาสตร์ชาติไม่ทำตามแผนปฏิบัติการมันมีสามระดับนะครับแผนปฏิบัติการในท้องถิ่นแผนระดับชาติแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติในภาพรวม
อืม ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ทดลองใช้รัฐบาลไหนมา
อืม
ก็คงจะต้องนำไปใช้แต่แก้ไขได้ปรับได้นะครับ การคาดเดาคาดการไปข้างหน้า20ปีนะทำกันทุกประเทศบางประเทศจีนนะคาดการไปเป็น100ปีเลยนะครับเขาคาดการไปเป็น100ปีแล้วว่าเขาจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
พอ 50ปีเข้ามาถึงอย่างเช่นโครงการ1แถบ1เส้นทางเนี่ยเขาเริ่มทำ20ปีหลังเนี่ยโครงการ 1แถบ1เส้นทางเดินเต็มที่เพราะฉะนั้นการวางแผนไปไกลๆยาวๆเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ว่าต้องมีแผนย่อยระยะสั้น3ปีในกรณีของเรานะครับปรับทุก3ปียุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับก็จะทำให้เราได้ เครื่องมือในการบังคับให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า ในทุกภาคส่วนโดยที่ไม่ไปยึดติดกับตัวบุคคลรัฐบาลใหม่นะครับพรรคการเมืองโดยเฉพาะทั้งหมดเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
แล้วก็บังคับสุดท้ายให้กับระบบราชการซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอบสนอง ต่อการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่มากในอดีตนะครับ ในปัจจุบันก็ดีขึ้นเยอะ แล้วก็บังคับให้ข้าราชการเนี่ย
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบอันนี้แตกต่างจากยุทธศาสตร์ชาติอื่นก็คือ
อืมอืม
ฟ้องร้องข้าราชการได้อันนี้เป็นเรื่องที่แปลก
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
อืม
มาอาจจะสะท้อนว่าเราต้องการให้ข้าราชการเดินไปข้างหน้าจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายค่ะนโยบายด้านความมั่นคงกับต่างประเทศนะคะของรัฐบาลชุดหน้าควรจะมีทิศทางอย่างไรคะและมีประเด็นอะไรที่จะต้องมีติดตามเป็นพิเศษแล้วก็นำเสนอต่อประชาชนค่ะอย่างมีนัยสำคัญค่ะอาจารย์
ครับ ประเด็นแรกต้องรักษา สมดุล นะครับ
ค่ะ
ในการเป็นมิตรกับทุกประเทศแบบเดิมแล้วก็ใกล้ชิดกว่าเดิมให้ได้เพราะขณะนี้มิตรประเทศเราหลายประเทศกำลังต่อสู้ขัดแย้งกันแล้วดีไม่ดีอาจจะเข้าสู่สงครามในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มิตรประเทศบางประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยถึงแม้ว่าจะค้าขายกันตัวเลขค้าขายก็ดีขึ้นในปีนี้แต่ว่าในทางการเมืองการทหารเนี่ยเริ่มที่จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกันเผชิญหน้ากันเราต้องรักษาสมดุลยังไงไม่ไปเข้าพวกไหนถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรอเวลาแต่ขณะเดียวกันไม่ใช่รอเฉยๆก็
ค่ะ
คงจะต้องไปคบหาสมาคมกับมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกาจีนนะครับ
อืม
รัสเซียอินเดียและอื่นๆให้เราได้ประโยชน์มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาถ้าน้ำมันโลกราคาถูกก็รัสเซียขาย
ค่ะ
นะครับเข้าสู่ตลาดอินเดียซื้อได้ทำไมไทยจะซื้อไม่ได้บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเมียนมามีปัญหาวิกฤตไทยก็ต้องเข้าไปช่วยถ้าไม่ช่วยเราก็มีผลกระทบอยู่ดีนะครับแต่เรื่องเหล่านี้ต้องหาสมดุลต้องทำเพิ่มขึ้นในบางเรื่องอาจจะต้องระมัดระวังในบางเรื่องที่สำคัญคืออย่าไปประกาศตัวเป็นศัตรูกับใครเพราะว่าโดยหลักของความมั่นคงของไทยการต่างประเทศของไทยเนี่ยเราจะไม่
อืม ค่ะ
มีศัตรูที่ต้องเผชิญหน้ากับเราแบบเข้มข้นเพราะว่ามันจะเสียหายกับผลประโยชน์ของเรา แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของเราประคองตัวให้ดี
ค่ะ
นะครับหาสมดุลใหม่ซึ่งจริงๆอยู่ในยุทธศาสตร์ของเราแล้วนะครับอยู่ในการปฏิบัติของกระทรวงต่างประเทศมีนโยบายเรื่องนี้ชัดเจนออกมาตั้งประมาณ
ค่ะ
4-5 ปี
อืม
นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปพูดที่สิงคโปร์ว่าดุลยภาพใหม่ของเราที่จะต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยรักษาสมดุล
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลางๆแต่ไม่ใช่ 50-50% นะครับบางเรื่องอาจจะต้องเข้าไปร่วม
ค่ะ
70% 80% บางเรื่องอาจจะต้องเหลือ 40-30% แต่รวมๆกันแล้วได้ดุลยภาพแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทุกคนอยากจะมานะครับ คบหาสมาคมด้วยอันนี้เป็นความมั่นคงของไทยเป็นความมั่นคงเดิมที่ต้องหาสมดุล รวมกับความมั่นคงใหม่ที่มีภัยคุกคามสมัยใหม่เรื่องโลกไซเบอร์ นะครับ
ค่ะอืม
โลกออนไลน์เรื่องการค้ามนุษย์เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องพลังงานทางเลือกสิ่งแวดล้อมปีนี้ก็จะหนักอีกนะครับก็ต้องหาสมดุลใหม่แล้วก็เพิ่ม
ค่ะ
บทบาทแล้วก็เพิ่มนโยบายด้านความมั่นคงทางด้านพวกนี้ไปด้วยสุดท้ายจะทำได้ยังไงนะครับและ พูดมาแบบนี้ใครจะทำก็ต้องภาครัฐร่วมกับภาคประชาชนและภาคการต่างประเทศ
อืมๆ ค่ะ
นะครับแล้วก็เปิดให้ต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยนะครับแม้แต่พื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ก็มีการตั้งสำนักงานต่างประเทศ
ค่ะ
ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเราในการแก้ไขปัญหามีการฝึกเทคนิคในการพูดคุยสันติสุขให้กับเราให้กับฝ่ายต่างๆที่มาคุยกับเรานะครับแล้วก็ภาค
ค่ะ
เอกชนก็จะต้องทำมากขึ้นเยอะนะครับในการเข้ามาช่วยผลักดัน
ค่ะ
และในสุดแล้วเราก็จะเกิดความมั่นคงแบบยั่งยืนมากขึ้นครับคุณจินดาครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือต้องไปกันทั้งองค์คาพยพทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะคะเราถึงจะไปรอดใน อนาคตข้างหน้าค่ะอาจารย์คะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะครั้งหน้าต้อง Siamrath สัปดาห์วิจารณ์คงจะต้องรบกวนอาจารย์อีกสักครั้งนะคะอาจารย์คะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ